อ๋ออ๋อหัวโป๊กพาขวัญ พาขวัญแล้วก็มะขาม ส่วนนู้นไข่หวานค่ะ อันนี้บรรยากาศก่อนเข้านอนนะคะ ส่วนตัวร้ายๆนั่นคือเก็บหมดแล้วเข้ากรงหมดแล้ว เหลือตัวเล็กๆค่ะ รอประกอบกรงอยู่ ก็เลยต้องนอนข้างนอกไปก่อน เดี๋ยวประกอบกรงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ให้เก็บให้นอนในกรงเหมือนกันค่ะ อ่า ทองกวาก ทองกวากกับกับพาขวัญเขาชุดเดียวกันนะคะ เด็กร้านทูบ อืมอืม หัวโป๊ะเอา มานี่ เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปกันหมด อันนั้นใคร ไกลๆเอาเด็กชายเตี้ยม หมดฤทธิ์แล้ว แฝดมันเห็นคาตาเลยมันกัดทิชชู่แม่อีกแล้วแฝด นั่น ทิชชู่นี่คือตั้งไม่ได้เลย ต้องเอาใส่กล่องอย่างเดียว อย่าได้ตั้ง ทำอะไรแฝดฮะ หลักฐานอะ ฮะ เมื่อเช้าก็แฝดน้อง เรื่องสุขา ขุดซ้ายแล้วครึ่งกระบะเล็ก อันนี้พอตอนดึกแฝดพี่ มันทำอะไรแฝดฮะ นั่นใคร อ้าวอีเด็กดำ อีดำ ทำไมมานอนตรงนี้ล่ะอีดำ <laughs> นอนม้วนไม่รู้ไหนหัวไหนหาง อีดำเอ้ย ไปนอนไปลูกไป โถ กลับที่นอนเถอะลูก แม่ให้อภัยแล้ว <laughs> เอฟ ซี มองอย่างนี้เห็นไหมในหัวไหนหาง <laughs> ดูดูดู ไปไปนอนมาที่นอนไปลูกไป อีดำไป เออเออ อะไรอะไรแฝดอะไรมึงฮะแฝด เออเออ จึ้งเออ อะไรอีกอะ หืม หืมตัวแสบ โอ๊ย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 พระเอกมาแล้วครับพระเอกมาแล้วครับ ไม่ครับ ไม่ต้องไปดมมันนะ ดมมันก็ทำอะไรมันไม่ได้แหละพี่เจี๊ยบเอ้ย กินอะไรกินตำถาดเนาะอืมกินตำถาด กินตำถาดก่อนนอนละ เพราะกลางคืนแม่จะไม่ตั้งถาดหลุมไว้นะคะ แม่จะล้างคว่ำหมดไง จะมีก็แค่อันนี้ที่เป็นถาดนี้แล้วก็ อีกอันนึงที่ยังไม่ได้ล้าง นอกนั้นก็จะล้างคว่ำหมดอะค่ะ พาขวัญค่ะ เจ็บตาอยู่นะคะ นั่นอีกข้างนึงรู้สึกอักเสบ เป็นหนองอ่อนๆไหลออกมา แม่เพิ่งใส่ยาให้ อะไรละแฟต เอาไข่ทองฝาก พาขวัญ อันนู้นจอมแสบค่ะ จอมแสบ แน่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  เฮ้ พาขวัญไหนแม่ดูตาสิลูก ไหนมาดูสิลูกมาอ๋อไหนแม่ดูจิแม่ดูชี้ อืม อืมไหนแม่ดูจิ ไหนไหนดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยอืมปิดเลยค่ะ ปิดเลย แม่ก็ป้อนยาอยู่นะคะ อยู่นิ่งๆเลยดูหน่อยดิ อยู่ไม่ได้นิ่งเลยไหนแม่ดูหน่อยสิลูกเร็ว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  ไปให้ดู